ฝนค่ะฝน จะตกตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ตกเลยค่ะทุกคน มาถึงบ้าน ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงฝนตามมา ไปโรงเรียนลูกมาค่ะวันนี้ ดีนะที่ถึงบ้านก่อน ท้องฟ้า ที่นี่ถ้าครึ้มมาเป็นอย่างนี้แล้ว มาค่ะ กินสุกี้ กินทุกสุกี้วันฝนตก เมนูกินผักค่ะทุกคน น้ำจิ้ม MK ของเรา มาเด้อค่ะเด้อ มาจากโรงเรียนก็หิวข้าวหิวน้ำนะคะ มาเด้อ ใส่เนื้อปลาใส่เต้าหู้ เนื้อปลากระพงก็ไม่รู้ไปไหนหมด <laughs> เปื่อยใส่กันค่ะทุกคน อร่อย ผักบุ้ง แวะตลาด ข้างวัดตลาด ข้างวัดหนองขอนตลาดนั้น ซื้อผักบุ้งซื้อผักมาทำสุกี้
Motion detected at small gate door.
สุกี้แบบง่ายๆค่ะทุกคน พอมาถึงบ้านไม่เท่าไหร่ฝนตก เนื้อปลาเละตุ้มเป๊ะ จริงๆแล้วสุกี้แห้งค่ะทุกคน แต่น้ำไม่รู้มาจากไหนออกมาจากผัก เนื้อปลากระพงค่ะเจอแล้ว อันนี้สงสัยเป็นปลากระพงใหญ่ค่ะทุกคน ชิ้นตรงท้อง อร่อย เหลือเยอะอยู่นะคะทุกคน น้ำจิ้มเนี้ย น้ำจิ้ม MK ประมาณเนี้ย เดี๋ยวคราวหน้าจะซื้อขวดเล็ก กินคนละมุม แม่ลูก ใส่ไข่สามฟอง แซ่บค่ะทุกคน ทำง่ายๆ เมนูกินผัก โอ้ย ปวดแขนเด้อพี่น้องเด้อ ยกดัมเบลปวดแขน ขาก็ไม่ได้ไปนวดกับทุกคน ท้องก็ร้อง <laughs> โอ้ยเนาะ อยากอายเด้ โอเคค่ะ จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ มากินสุกี้ด้วยกัน ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะทุกคน